มึงหยุด มึงทำพี่กู
เออ
มึงใคร
กูอยู่พระเอก
มึงมาจากไหน
เอ้ากูมาจาก
แถวนี้ถิ่นกู
อ๋อทีมมึง
เออ
มึงเก๋า
เก๋าสิ
แล้วไง
กูไล่ปั้มเขามามึงมายุ่งอะไรด้วย
ก็กูเป็นโจ๊กอยู่กับพระเอกเออ
เป็นโจ๊กมึงโจ๊กคนไหนพระเอกชี้นี่พระเอก
นี่นี่พระเอก
เอกชัย
เอกชัย
นู่นนางเอก
นางเอก
นี่นะ กูขอพูด ต่อหน้าวัดหลวงพ่อเลไล
เออ
มึงจำไว้นะ
มึงพูดใหม่
มันประมาปีแรก
มึงจะประมา
มึงมึง
ปีแรก
ไหม
มึงเด็กเส้นไหมเนี่ยได้พูดเยอะจังมึงเด็กเส้นไหมเนี่ย
ยังไม่เก่ง
มึงเด็กเต้นเหรอ
เอ้ยกูไม่มีเส้นหรอกกูความสามารถล้วนๆ
เอามีกันหมด
มึงหยุด มึงจำไว้นะ ถ้ามีรอบต่อไป เดี๋ยวถ้ามีวัดอื่นนะ ทั้งมึง เอกชัย
เออ
สองคน
เออ
แน่
โถ
จำไว้
ลูกอีแหน่